พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ฉลองพระนางมารีเสด็จเยี่ยมเยียน บทอ่านจากจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง จงรักด้วยใจจริง จงหลีกหนีความชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้อง จงคิดว่าผู้อื่นดีกว่าตน อย่าเฉื่อยชา จงมีจิตใจกระตือรือร้นในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงมีความอดทนต่อความทุกข์ยาก จงภาคเพียรในการภาวนา จงเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ในยามขัดสน จงต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรี จงอวยพรผู้ที่เบียดเบียนท่าน จงอวยพรเขา อย่าสาปแช่ง จงร่วมยินดีกับผู้ที่ยินดีจงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง แต่จงยอมทำสิ่งต่ำต้อยเถิด อย่าทะนงว่าตนฉลาด พระวรสารนบุญลูกา หลังจากนั้นไม่นาน พระนางมารีทรงรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่ง ในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเสคาริยาและทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่า พระวาจาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระนางมารีตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้ทรงกอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ตั้งแต่นี้ไป ชนทุกสมัยจะกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์ แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกร แสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูง ให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยทรงระลึกถึงพระกรุณา ดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือนจึงเสด็จกลับ ข้อคิด การฉลองพระนางมารีเสด็จเยี่ยมเยียน ทำให้เราได้ทราบถึงคุณลักษณะนิสัยของพระนางมารี พระมารดาของเรา ซึ่งสอดคล้องกับคำสอนของนักบุญเปาโลในบทอ่านที่ว่า จงรักด้วยใจจริง รักกันฉันพี่น้อง ยึดมั่นในสิ่งที่ดี อย่าเฉื่อยชา มีใจกระตือรือร้นในการรับใช้ เห็นอกเห็นใจช่วยเหลือ ต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรี อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง แต่จงยอมทำสิ่งต่ำต้อย คุณลักษณะเหล่านี้ล้วนอยู่ในนิสัยของพระนางมารี ขอให้เราเลียนแบบพระนางมารีในสิ่งเหล่านี้ เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ โดยทรงพอพระทัย แล้วเราจะได้รับการอวยพรและเป็นสุข ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด